เพื่อนทีหลังอย่าไปไกลสิครับ ถ้ารู้ตัวเองสู้ไม่ไหวนะ อยู่หลังต้นไม้หนึ่งศูนย์ห้าบนเขากำลังลงมาอีกตัวนึง อุ้ยกระสุนหมด หลังต้นไม้ทั้งสองต้นเลยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเบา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  โอ้โห มันยิงโดนได้ไงวะเธอสามารถวิ่งมาชุบเราได้ไหมเราตื่นปุ๊บเราจะวิ่งไปหลังหินอุ้ยโอ้โห โอ้โห เธอชุบใหม่เราโดนยิงเธอเธอมาหลังต้นไม้นี่มาหลังเออยิงชุบมา เล่น safe safe แล้วนะทีนี้ ลงนี่ เลย
Please head toward Black Salt Town.
แล็กซ็อกทาวคืออะไรไม่รู้ลงก่อน no one นะจ๊ะ no one เราฟาร์มได้สบายสบายปล่อยให้เขาฟาร์มข้างบนกันไป ฉันไม่ใช่ฉันยังไม่ได้เก็บ เราเบอร์หนึ่งแต่เราไม่ได้เก็บนะแต่เรากำลังจะไปเก็บ ใช่แล้ว คิว บี แซด ดีกว่าใช้แต่กระสุนเขียวแม่งเลย เห็นเขาบอกว่า คิว บี แซด นี่เป็นปืนที่หลายๆคนชอบ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยดีดหรือเปล่าแต่เราชอบ เอ็ม โฟร์ มากกว่า เธอไปหาปืนกลดิ เต็มบ้านเลย คูณสองเลยครับ ชึบ เฮ้ยคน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  บอทไม่ใช่คนแล้วเดินงี้ เติมกระสุนก่อนเดี๋ยวลืมอีก ยิงอะไรกันนะครับ อุ้ย skill skill ฉันเจอ skill ขอเก็บ skill ก่อนแล้วค่อยไปช่วยยิงนะ เย่ <laughs> ได้ยิงคนหรือคนยิงเธอ <laughs> เออ เก็บกระสุนไปเยอะคูณสองมา ฟึบ ลากสลับ อยากยิงคนเว้ย หึ หึ เสียงอะไร เออเอออันนั้นคนละอันนั้นคนละ คนของจริงคนของจริง เฮ้ยไกลๆมีไกลๆมีกัน ไกลๆมีการแบบ บวกกันเกิดขึ้น เรากำลังจะไป เรากำลังกิ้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 งหลุนหลุน หาก่อนมันวันอยู่ไหน ไม่น่าห้าวเลยวะเรากลัวตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในนี้ในนี้ในนี้
Marking target location.
ในนี้แน่ๆชัวร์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  ฉันได้ยินเสียง เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ตาย ตายซะ กระโดดเก่งนะก็โอ้โห อุ้ยข้างหลัง help help แม่งยิงจากไหนวะ ไม่ น็อกซะหัวแตกกับแบบแป๊ะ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 ขอกูเติมเลือดกัน ไปไหนล่ะครับยิงแล้วหนีเหรอ กินแล้วไม่จ่าย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนกยูงครับนกยูงฟาร์มใหญ่เลยครับ โอ้โห เราเป็นคนยิงนี่เราต้องได้ฟาร์มไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตรงนู้นมาแล้วมาแล้ว น็อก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 อุ้ยข้างหลังข้างหลัง อือบอทมันมาเยอะจังวะ โอ้ยกระสุนก็เติมช้าเหลือเกิน เธอฆ่ามันฆ่าไส้กรอกน้อยไป เก็บยาก่อน ไปซ้ำก่อนอันนี้มันคน โอ้ย ตายซะไม่ต้องเล่นนะอดเล่นไป อะไรนะเบอร์สองยิงอะไรของมึง มันยังยังไม่หมดนะเพราะว่าเรายิงทุกตัวน็อกทุกตัวคือมันไม่ได้ตายเลยอะนึกออกปะ ใช่เหรอ แต่หมู่บ้านนี่เห็นเห็นแล้ว เห็นแล้วเธอเธอมันเข้าไปหาเธอ ตายซะ เฮ้ย ทางนู้นทางนู้นทางนู้น หลังหินหลังหิน ไหนวะนะ มันไปไหนแล้วนะ หนีเก่งเหลือเกิน หรือเพื่อนเรายิงไปแล้ววะ <laughs> เราไม่ทันมองอ่ะ คือน่าเพื่อนน่าจะยิงไปแล้วล่ะ เธอมันมีเห็นตรง ทิศ ดับเบิลยู ป่ะมันมีรอยแยกบนฟ้าแสดงว่ามีคนกระโดดร่มแน่ๆเลย อุ้ยอยู่ตรงนี้อันตรายนั่นนั่นไงอุ้ยฝั่งนู้นยิงมา หินขวาหินซ้าย อ๋อโอเคโอเคขอปั๊มยาก่อน ฉันจะตาย เฮ้ย มีคนว่ายน้ำมาบอทบอท เฮ้ยบอทมาอีกแล้วโอ้อันนี้บอทจ๋าเลย มันไปไหนแล้วนี่ บอทบอทบอทไอตัวนั้นที่มันยิงเราเมื่อกี้แม่งอยู่ไหนแล้วนะ เธอหลบหลังต้นไม้เติมเลือดก่อนเรามองหามันไม่เจอเลย เออมันฟิวฟิวมาจริงด้วย มองหามันไม่เจอจริง
Marking target location.
เราหามันไม่เจออะ
Is down.
อ้าว เพื่อนน็อก เบอร์สี่ เธอถ้า ถ้าสมมติเธอจะชุบเพื่อนเธอหัด โอ้โห ยิงบอทยังยิงไม่โดนครับกู เฮ้ย กระสุน แต่ถ้ามันยิงมาจากทิศพวกตรงนี้จริงอะที่เธอเห็นน่ะ แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาเพราะมันจะโดนวงบีบ แต่ตอนนี้มองมันไม่เห็นเลย อ๋อ เห็นแล้ว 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 บนป้าย บนป้าย
Mark distance exceeded.
ตรงนั้นตรงนั้น
Mark.
ชัดเลยแบบชัด ชัดไม่รู้จะชัดยังไง หนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว มันหนีไปไหนวะ อุ๊ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เราเห็นแล้วมันอยู่บนเขา
Mark distance. Marking target location.
เห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เราต้องฉีก เราฉีกซ้ายไป พยายามให้มันไม่รู้ตัวอยู่
Is down.
อ้าว มันข้ามไปแล้วอะ มันยิงตัวเองขึ้นไปบนเขานู้น มันน่าจะเหลือตัวเดียว เธอ เธอไหวไหม เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา
Please pick up my respawn point. Thanks.
ใช่ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ เรียบร้อยน็อก ล่าตั้งนาน แม่งเลย ตายแล้ว เราซ้ำไปแล้ว บังอาจเอาสไนมายิงฉัน มันต้องโดนดี โอ้ยยังไม่มีใครไปเก็บเหรียญเบอร์ เบอร์นู้นเลยเหรอ เออ ไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย ไม่เอาละ ไม่เอาละ save ก่อน เล่น safe safe เล่น safe safe เธอเรากำลังจะไปหานะ เออ ทันหรือเปล่า น่าจะทันแหละ เดี๋ยวเรากิ้งไป วู้ เพื่อน ทีหลังอย่าไปไกลสิครับ ถ้ารู้ตัวเองสู้ไม่ไหวนะ อุ๊ย เธอมีคนทิศหนึ่งศูนย์ห้า อยู่หลังต้นไม้หนึ่งศูนย์ห้าบนเขากำลังลงมาอีกตัวนึง อุ้ยกระสุนหมด หลังต้นไม้ทั้งสองต้นเลยอุ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเบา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  โอ้โห มันยิงโดนได้ไงวะไอ้นัดแรกอะเข้าหัวแบบเลือดเหลือปิ่มปิ่มเลยแบบปิ่มเลยเธอวิ่งมาชุบเราได้ปะ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย เธอ เธอสามารถวิ่งมาชุบเราได้ไหมถ้ามาได้มาก่อนเธอมาชุบก่อนเธอมาชุบหลังต้นไม้ เราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตื่นปุ๊บเราจะวิ่งไปหลังหินอุ้ยโอ้โห โอ้โห เธอชุบใหม่เราโดนยิงเธอเธอมาหลังต้นไม้นี่มาหลังเออยิงชุบมาชุบ โอ้โหมันใช้สไนยิงอยู่หลังต้นไม้เราเศร้าว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเรามาปั๊มยางนี้ก่อน ปล่อยให้เขายิงกันไป เธอโอเคไหม เธอหลบก่อนนะ <laughs> เราไม่รู้เราเติมกระสุนก่อน เราอ้อมขึ้นมาบนเขานะ น็อกหนึ่ง ตายหมดตายสองตัว ได้ได้ได้ นั่นน่ะหลังหลังต้นไม้ตายไปแล้วสองตัว เอ้ยยังไม่ตายนี่หว่าอ๋อตะกี้เราซ้ำแต่ตะกี้น็อกแล้วตัวเมื่อกี้น็อกแล้วหลังต้นไม้ มันปงแล้วมันปงแล้ว อ้าวจบเกม <laughs> ชนะ ชนะแบบอีหยังวะ <laughs> ฉันงง เออเออก็ดีเว้ยเฮ้ยเราฆ่าไปสิบสี่ตัวเนี่ย เฮ้ยเราลืมกดไลค์ให้เพื่อนๆทุกคนกดไม่ได้